ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 352 ต้นทางสถานีกลาง
เมื่อวานชอบอะขี่540นะ เมื่อวานไปดูขี่540มาไง เข้าท่ารถ
ไม่ไปไม่รู้จัก
<laughs> อะไรก็ไม่รู้ดีนะมีสองชุด มันลากมาเที่ยวเราสิ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 ต้นทางสถานีบางสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพวิวัฒน์ เนื่องจากวันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องให้ขบวนรถเที่ยวนี้เข้าเทียบในชานชาลาที่ 2 จึงขอให้ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 2 ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานี